นี่ นี่ลูกสามนะครับแม่นี่ เขางามโค้ง ส่งคาราบาว สวัสดีครับพี่น้องสบายดีหรือเปล่า นี่คนเลี้ยงนะครับรูปยังรออยู่ นี่เป็นลูกกกลูกเข่าเนาะ ใหญ่ ใหญ่แห้งขาก็ใหญ่นะครับค่อยแม่นี่ ขาใหญ่เขายาว เป็นตะย่านบ่กล้าเข้าใกล้ครับใส่สีไหล สูง140บวก บ่ขายพ่อใหญ่ว่าบ่ขาย ขายว่าพ่อใหญ่200,000
ก็บ่ว่า
เนี่ย
สิขาย
300,000
ได้ก็บ่ว่า
หัว300,000ก็บ่ขายบ่ <laughs> เอาครับผมมาชมควายพ่อใหญ่
สวัสดีครับงามย่ามมื้อเช้าได้ครับพี่น้องชมบรรยากาศน้ำ ห้วยไหลนะครับโอ้ย นะครับ ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับช่วงเช้าๆนะครับในช่องวัวแดงแรงฤทธิ์นะครับมื้อนี้ก็ลง บรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งนะครับ ขี่รถมาว่าสิมาข้ามห้วยหม่องนี้นะครับ น้ำไหลแห้งแบบนี้มันสิข้ามได้บ่ นะฮะ ห้วยนี่ก็มีประวัตินะครับปีนี้ก็ตายไปผู้หนึ่งเด้อนะครับมาสิทธิ์ปรากฏ เบ็ดมันตกลงกระโดดน้ำนะครับเสียไปเลย ตายคอรอนะครับ ห้วยนี่ก็มีประวัติการตายนี่ถือว่าหลายศพเด้อนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเบิ่งก็บ่เป็นตาย้านดอกนะครับแต่ว่า ตกลงไปมันเห็นมีหินมีนั่นมีนี่ก่อไว้ว่าซั่น เอานะครับจะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ก็หาอยู่หากินกันไป ผมบ่เอาข้ามดอกครับผมหลบคือเก่าผมย้าน
หาขึ้น ก็ไป ยังไงเราเฮ็ดไอ้ปลาแดกตื้มกัน
แต่อีไทยหน่อย